สวัสดีครับมาต่อกันในคลิปครับนี่ครับ เดี๋ยวกำลังจะขับรถแล้วครับ ขับรถขึ้นไป ที่เขื่อนนะครับ โอ้เขื่อนอยู่ข้างหน้าเรานนครับ ไปอีกก็จะประมาณสัก สิบกิโลได้ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันถ่ายวิวนี้เสร็จก็ขึ้นรถแล้วครับ เดินทางกันต่อครับ ผมจะทำ คลิป ละเอียดเลยครับนี่ ถ่ายตลอดทางเลย ไม่ไม่ไม่ค่อยตัดเท่าไหร่นะครับ ถ่ายเป็นช็อตๆไปนะครับ ไปครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราขับรถออกมาแล้วนะครับ ทางก็จะดีเหมือนเดิม ตอนนี้อยู่ในช่วงลง ช่วงลงนะครับ สวยนะครับเส้นนี้ สำหรับที่ใครมาเที่ยวแบบไม่ต้องรีบเร่งนะครับค่อยขับดูวิวข้างทาง จอดร้าน กินข้าวข้างทางกินข้าวมีนะครับมีร้าน ชุมชนอะไรเราสามารถจอดกินได้นะครับ นี่ทางก็จะเป็นแนวๆนี้นะครับ ข้างๆก็จะเป็น เป็นไร่เนาะไร่มัน มียางพารานิดหน่อยนะช่วงนี้ก็ จะไม่มียางพาราแล้วแต่ส่วนมากจะเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ ทางก็จะโค้งเนี่ยตามแนวเขานี้ครับ วิ่งอยู่บนที่สูงลงที่ต่ำมั่งที่สูงมั่งที่ต่ำมั่ง ก็ ถือว่าโอเคครับ ทางสวย เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่ง เบื่อกันนะครับ ผมทำคลิป มัน กว่าจะถึงเขื่อนนะมันรู้สึกว่าหลายคลิปเหลือเกิน <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ดูแบบละเอียดละเอียดครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะ เดินทางตามเนี่ยตามเส้นทางที่ผมมานี่ก็เดินทางมาได้เลยครับ เป็นทริปเที่ยววันเดียววัน one day trip นะครับ one day trip นี่โอเคเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ ซ้ายมือเรานี่ก็เป็นสวนยางพารานะครับ ดูดิครับวิว สวยขนาดไหนดูเอาครับ คุ้มคุ้มค่ามากครับที่มา ถ้าไปทางเนินมะปรางก็จะเป็นวิวอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าไปทางบ้านรักไทยตรงนู้นก็จะเป็นวิวอีกแบบหนึ่งนะบนภูเขาเหมือนกันครับ แต่ผมว่าทางนี้สวยกว่าทาง เนินมะปรางนะครับ รถไม่เยอะด้วยที่สำคัญนะครับที่สำคัญคือรถไม่เยอะ นะครับ ขับง่ายครับ เรามี เวลาในการดู เส้นทางดูวิวข้างทางนะครับนี่ผมขับ หกสิบเจ็ดสิบเองนะครับนี่ไม่ได้ขับเร็วนะครับนี่ แต่ไม่รู้ว่าเขื่อนจะมีคนไหมเรายังไม่รู้เนาะว่าจะมีคนมาเที่ยวเขื่อนไหมช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงเที่ยวเขื่อนนะครับน้ำก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำมันขุ่นนะช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนี่หน้าฝนนี่น้ำในเขื่อนมันขุ่นเขาคงไม่ได้มาเที่ยวกันครับ ส่วนมากที่ ที่ดูข้อมูลส่วนมากก็จะเป็นช่วง สงกรานต์เนาะ พฤษภานี่ก็ปิดแล้วไม่ให้เล่นน้ำแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับไม่ได้รีบไม่ได้ร้อน ถ่ายยาวๆให้ เอฟ ซี ดูถนนหนทางครับ เดี๋ยวอาจจะตัดไปเป็นช็อตวิดีโอให้ดู สั้นๆครับจุดที่มันไฮไลท์จริงๆจะตัดเป็นช็อตวิดีโอลงไปให้ดู โอ้วิวสวยมากครับวิวสวย สวยจริงๆครับ เหมือนเรามาคนเดียวเลยครับไม่มีรถสวนไม่มีรถตามเลย ผมว่าเขื่อนนี้ไม่มีคนแน่ครับในความคิดของผมนะลักษณะแบบนี้แต่ก็ไม่แน่นะครับบางทีเขาเข้ามาทางอำเภอวัดโบสถ์นะเพราะว่าผมว่าเส้นวัดโบสถ์น่าจะใกล้กว่านะ แต่นี่ผมลองมาทาง วังทองครับ บ้านคนก็ไม่มีเลยนะครับที่นี่ ใกล้จะถึงรับป้ายนะครับ ใกล้จะถึงเขื่อนแล้ว ยังไม่เจอฝนนะครับตั้งแต่ออกจาก ตัวเมืองพิษณุโลกมานี่ผมยังไม่ได้เจอฝนเลยนะวันนี้ น่าจะรอดปลอดภัยอยู่ ไม่อยากเจอฝนหรอก ไม่สนุกครับขี้เกียจล้างรถ แถวนี้น่าจะเป็นที่ราบต่ำแล้วนะครับไม่ได้มีวิว ไม่มีจุดชมวิวนะครับ ถ้า เอฟ ซี ว่างๆมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนครับ พิษณุโลกนี่ก็จะมีอยู่ สองเขื่อนนะครับ มีเขื่อน ไม่มั่นใจนะที่รู้ๆก็คือเขื่อนนเรศวรด้วยเขื่อนหนึ่ง แต่เขื่อนนเรศวรนี่กั้นแม่น้ำน่าน อยู่ที่อำเภอพรหมพิรามนะครับ ดูอยู่ครับ ข้างหน้าเป็นสันเขาลงวิวลงเนิน นี่จะถึงหมู่บ้านคนแล้วครับเนี่ย ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรนะครับ เป็นหมู่บ้านคนละ อิจฉาคนที่อยู่แถวนี้เนาะได้บรรยากาศได้อากาศดีมากเลย ผมว่าไม่ใช่ว่าไม่เจริญนะเจริญนะครับนี่ เนี่ยถึงหมู่บ้านนี้แหละหมู่บ้านนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ โอ้ใหญ่นะนี่ มีวัดด้วยขวามือเรามีวัดวัดพระใหญ่ด้วยนะมีพระใหญ่ด้วยครับนะ วัดอะไรวะนี่ จอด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 จะแปลนกล้องไปที่ พระใหญ่หน่อย นู่นครับพระใหญ่สาธุขอให้เดินทางปลอดภัยนะให้มีโชคมีลาภเนาะ ขอโชคขอลาภขอพรเนาะ ไปต่อกันเลยครับ เลยหมู่บ้านนี้ก็คงจะเจอเขื่อนแล้วล่ะ แต่คลิปยาวผมว่าผมจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนเนาะ มันยาวไปเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งถึงเขื่อนแน่ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอเพื่อได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามขอบคุณจากใจนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงให้ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยๆมีเงินมีทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวผมคงจะจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้า ทำมาหลายคลิปแล้วยังไม่ถึงเขื่อนเลย <laughs> ต้องขออภัย เอฟ ซี มากๆนะครับ ก็ถือว่า ขับรถถ่ายวิวถนนให้ดูก็แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ